หวานจนงง
พูดถึงงานวันนี้สั่งกระช็อป
ค่ะ
นี่
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ลินนะคะ สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ มากับคอลเลกชันใหม่สวยปังอลังเวอร์ของเขาครับ
เออช็อปเป็นไงบ้างคะ
เออช็อปสวยมากช็อปสวยมากค่ะพี่ เพราะว่าเขาได้เออเขาเรียกว่า interior ภายในค่อนข้างเก๋เลย
เออ
เก๋เลยแล้วก็ไฟค่อนข้างสวย ถ่ายรูปดีมากๆ
อืม มาถ่ายรูป
โอ้มาถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
เออ
เดี๋ยวมันก็จะได้กระเป๋าสักใบกลับบ้าน
เอออ่ะจริงๆจะพูดถึงคอลเลคชันของเราเราเป็นไง
เออ
ค่ะ
บ้างที่เราชื่นชอบว่ามันต้องแบบไหน
ใบนี้ชื่อค่อนข้างยาวนะคะชื่อว่า
อืม
Moon Infinite Cross Body Bag นะคะ เป็น <laughs> หนูถูกปะ
เออ
ถูก
อ่ะหรือว่าใช่พี่ก็ว่าดี
ถูกเออ
ถ้าไม่ถูกก็ไปอ่านใหม่
เออ
นะคะ ลองมาอ่านดูที่ช็อปนะคะทุกคน ก็เป็นกระเป๋าที่โบโบว่าเข้าเข้ากับในทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น everyday bag everyday look ก็เป็นได้นะคะ
อืม
จะแบบติดเปรี้ยว ติดเท่ ติดหวานก็ยังได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขามีความโซ่
อืม
ความหนังอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายสีด้วยให้ทุกคนได้เลือกกัน
นี่อืม
โอ้สวยอยู่
อืม
โชว์
อ่ะ present หน่อยค่ะ present หน่อยของเราเป็นยังไง
กระเป๋าใบนี้นะคะ มีความโซ่ทองคล้องใจอย่างที่พี่มินบอกไป
เออ เออ
แล้วก็มีความปักฉลุอะไรใดๆก็ตามคือคิดมาแล้ว
เออ นี่เป็นลายอะไร
อันนี้เป็นลายอะไรนะคะ
กระเป๋า
กระเป๋า
เรากระเป๋า
อ่า
ลายกระเป๋า ที่คิดมาแล้ว
เออปะ
คิดว่าคิดว่าอะไร
คิดว่าดีเลยอ่ะ
เอออย่าส่งเยอะ
เออ เออ
อ่ะให้ให้ติดตามให้ติดตามช็อปที่ร้านหรือที่ออนไลน์ก็ได้
เอออ่ะฝากเชิญชวนเชิญชวน
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับลินในคอลเลกชันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อปที่ร้านหรือว่าช็อปออนไลน์ก็สะดวกทางไหนก็จัดมาเลยค่ะแม
นี่่อ่ะมาที่เรื่องของเรา
อ่ะถามล่าสุดเลยเราไปขิวแขน
ค่ะ เราเป็นใครเราเป็นโบเมลดา
โบเมลดาคือใคร
เราไปงับแขนเขาทำไมเราคิดถึงเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ฉลามมันชอบงับคุณไงส่วนผมอ่ะ
อืม เออ
ชอบคุณงับ
หรือว่ายังไงมันรักเขาจนอยากกินกิน
แล้วถ้ามันทำได้ก็กลืนกินไปเลย
เออ
ทำไมความคิดถึงมันจุกอกมากเหรอมันต้องแบบ
อืม
ความคิดถึงมันจุกอกแบบแทบจะล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกหู
ไงเลย ไหลออกหูอะไรวะโบแล้วจริงๆคือปกติเราชอบหมั่นไส้อะไรเขาอยู่แล้วเหรอหรือแบบหมั่นเคี้ยว
มันเป็นหมั่นเคี้ยวโบชอบหมั่นเคี้ยวคน
เออ
แบบชอบอย่า
เออ
งเงี้ยอืม
กัดตรงไหนของเขาเป็นพิเศษ
ห้าสี่สามสอง
สามสองกัดตรงไหนของเขาพิเศษใช่แบบแขนกล้ามไหล่หรืออะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็งับได้แค่แขนละค่ะพี่เออ
เออหูเคยงับไหมงับหู
งับหูไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ
จริงๆมันไม่ได้เจอกันนานขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่า
อ๋อ
มันก็สองอาทิตย์ค่ะ แล้วมันก็เออห่างกัน เพราะว่าเขาอยู่อิตาลีเราอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ห่าง แล้วเวลาเวลามันคุยยาก
ไม่เกินสองอาทิตย์คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยมัน เอ้า
นานเนาะ
ใช่ดิเออ ก็คิดถึง
เออ
ก็ต้องก็ต้อง acting ว่าคิดถึงหน่อย เดี๋ยวเขาจะแบบ
อ่า
เฮ้ย เธอไม่มีใจเลยเหรอ
เออเออเติมหวาน
เติมหวาน act หวานนิดนึง
อันนี้มันนานที่สุดกว่าตั้งแต่คบมาหรือว่า
น่าน่าจะน่าจะประมาณนั้นค่ะแบบเออก็ก็นานอยู่เพราะว่าด้วยเวลาที่กลางคืนกับกลางวันมันไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ก็จะคุยกันยากเช่นแบบเราตื่นเช้าปกติตื่นมาก็จะ
อืม อืม
morning เขาก็ต้อง morning กลับอะไรเงี้ยแต่นี้เป็น
เออ
morning แล้วก็รอไปสิบ่ายโมงบ่ายอะไรก็
เออ
afternoon ทำไม
ใช่ afternoon อีกทีหนึ่ง
ก็เป็นพิธีกรไปก่อนคุยคนเดียว
ใช่เป็นคุยเดี่ยวครับ
เออ
เขามีอะไรติดไม้ติดมือมาให้เรา
เอ่อมีค่ะเราเราฝากซื้อกางเกงไปฝากซื้อของไป
แล้วเขาซื้ออะไรมาให้เราไหม
ซื้อมาให้สิต้องซื้อมาให้
อ๋อมีมีของมีค่ะมีมีรองทงรองเท้ามีอะไรอย่างเงี้ยให้บ้างใช่
อ่าถูกอกถูกใจ
โอ้โหชาม
นี่
ชามเลยเอาให้ห้อง
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เออ
ค่ะ
ฮะ
ก็ก็หวานก็ดีแล้ว <laughs> ยังหวานก็ดีแล้ว
เออ ก็คือวาเลนไทน์คือตอนแรกอเล็กประกาศว่ายินดีรับงานเพราะว่าทั้งคู่
ครับ ใช่ใช่
รอกันจนวินาทีไหนถึงตัดสินใจเออไปกินข้าวกันเถอะ
อ๋อไม่มีงานเหรอ
จริงๆเออไม่มีงานอ่ะ
เออ
ก็ก็งงเหมือนกันทั้งที่คู่เราก็น่ารักเกินต้านทานเออ
นี่เออ ข้างหลังบอกก่อนก็ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวพูดให้ประโยคนี้
ใช่ เนาะเออพูดอีกรอบได้ไหมคะ
เออ เออจริงๆอ่ะคู่เราควรจะมีงานนะคู่เราก็เป็นคู่ที่น่ารัก
ใช่ไหมคะเออ
เออ
อ่ะลองวันแรงงาน
จริง
โอ้โห
ๆจริงๆอ่ะทำได้แล้วก็เป็นคนขายของเก่งด้วยแบบพูด
นี่
present แบรนด์พี่จะเก่งไม่ถ้าอยากรู้ว่าได้ขนาดไหนลองจ้างดูนะคะ
เออ เออวันนั้นไปก็เลยไปกินข้าวกัน
กินข้าวค่ะ
เออ มีแลกของกันด้วยใช่ไหมฮะ
แลกของค่ะแลกของก็โบให้ดอกไม้พี่เล็กก็ให้ดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ใส่กรอบ
ก็เขาบอกว่ามีเป็นร้อยดอกเลยจัดให้เรา
ใช่จัดมาเลยร้อยดอก
เป็นยังไงล่ะร้อยดอกเขาบอกว่าเรารู้จักทุกดอกเลยว่าดอกนี้เป็นอะไรดอกนั้นเป็นอะไร
จริงๆอะรู้จักค่ะแต่ว่าเป็นคนความจำไม่ค่อยดีพี่เล็กก็จำชื่อได้มากกว่าแต่โบจะรู้ว่าอันนี้คือเป็นตระกูลเดียวกันอันนี้เป็นอะไรเราชอบชอบดู
เออ เออเออทำไมชอบดอกไม้ครับโบ
อืม เออเป็นคนชอบดอกไม้มากๆอยู่แล้ว
เออเอาพูดให้มันติดกันอย่าเว้นนานเออ
อ๋อ เออดอกไม้ชอบมากๆเพราะว่าเห็นแล้วมันชื่นใจเพราะว่าบางทีเราอยู่แบบอยู่ในปูนอยู่ในตึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
feel เหมือนดอกหญ้าในป่าปูนอะไรเงี้ยเออเราก็เลยจะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ อ่า แบบ feel สาวพัดถิ่น
ใช่ใช่เป็นลูกจ้างเงินน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า นี่ อืม
คอยลำบากเท่าไรบ่ยัน
เออตาดาดาตา
ใครจะจ่ายอ่ะ
เออ
เออ
ลิขสิทธิ์เนี่ย
อันนี้โทรไปหาช่องนะคะ
เออ
เออเออ
อะโบแล้ว ตอนเขาให้ดอกไม้มาปุ๊บคือเห็นบอกว่าเขาตั้งใจทำให้เราแบบทำมาเป็นเดือนเลยเหรอออกแบบมา
น่าจะประมาณนั้นมั้งคะเขาเขาเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเราสักเท่าไหร่แต่แต่ว่าร้านนี้เหมือนต้อง
เออ
request ไปค่อนข้างพิเศษเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำกรอบเล็กใช่จะเป็นช่อที่เราซื้อมาแล้วเอาไปอบแห้งต่ออะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ อ๋อแล้วตอนนี้เอาไปไว้ไหนฮะกรอบดอกไม้
อืม อ๋ออยู่ในห้องนอน
เอาไว้แบบให้ดูต่างหน้า
ใช่
สั่งได้เลยเหรอ
น่ะต่างหน้าเขายังอยู่
ยังอยู่ยังมีลมหายใจ
ต้องแปล
ไม่ก็ดูไงเวลาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ให้รู้สึกว่าเขาอยู่ข้างกายตลอดเวลา
อยู่คนละบ้านอยู่คนละบ้านใดๆเอ่อ
อ๋อ ใช ก็เปิดประตูมาก่อนนอนก็แบบสวัสดีอเล็กโอ้ย
ปึ๊บ เออ
ดอกเยอะเชียว
<laughs> ดอกไหนเหมาะกับอเล็กที่สุดที่โบชอบคิดว่าอยากจะให้เขา
อืมเอ่อดอกที่เหมาะกับพี่เล็กเหรอคะน่าจะเป็นเดซี่มั้งคะเพราะเขาคือความสดใสของโลกใบนี้
เออ ว้าว อ
อืม
เฮ้อ
อะไรอะ
แล้วเราเราไม่ได้ทำอะไรพิเศษให้เขาเหรอให้ดอกไม้อย่างเดียว
ก็ให้ดอกไม้แล้วก็ทำทำตัวเป็นคนที่น่ารักของเขาไปเรื่อยๆ
ก็พอ
เออแต่หลายคนมองว่าเราเป็นคนขี้หึง
เออ
เอาหึงดิมันก็ต้องหึงอยู่แล้ว
แฟนเราอะเนาะ
เออ
เออ
สเต็กเรายังหึงเลย
พี่ ไม่หึงอาหารก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชมเรา
อ่าอ่า
เออ
เขาจะชมอาหารอย่างเดียวเลย ลูกเดียวเลยเห็นอาหารปั๊บโอ้ยสวย
เออ
baby ดูสิสีมันสวยเนาะสวยหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยอุ้ยอร่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วเราอ่ะไม่สวยไม่อร่อย
เออแล้วก็ แล้วก็ลองเงยหน้ามาชมบ้างดิลองลองพูดบ้างดิว่าสวยอะไรเงี้ย
เออ อาจารย์เขาเคยบอกกับเขา
โอ้จำ
ออกในคลิปออกใน vlog เลยนะที่เราบ่นนะว่า
หรอแล้วเขา
ใช่
เธอเป็นใคร
ไม่แต่คำนั้นน่ะมันตลกที่บอกว่ากลับบ้านไปต้องคิดถึงแน่ๆเลย
เอ้า
เออใช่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 
คิดถึงอาหาร
เออ
ใช่
อ๋อ
มันเลยดูแบบอ่ะเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
เกินไปละ อันนี้มันข้ามเส้นละไม่โอเคโบไม่โอเค
ใช่แบบ โบไม่ไหวละโบขอพูดตรงๆ
เออ
ก็เลยจัดการอาหารไปซะ
ใช่ก็เลยจัดการกินหมดเลย ไม่ต้องให้เห็นกันไปเลย
แต่ก่อนที่เธอจะกินเธอก็ดุเขานะ
ดูมันต้อง
ค่าโทษ
ต้องฆ่าโทษ
เธอชื่ออะไร
เออ
เธอชื่ออะไร เธอเป็นใครมาจากไหนบอกมาสิ
เออ
แต่เขาฟังเราไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขามาจากต่างประเทศ
อ๋อต้องเอาต้องมาสื่อสารภาษาอังกฤษอย่าง
อ๋อ
ใช่แบบ sorry who are you
เงี้ยเหรอ
เออ
where are you from
เออจริงๆถามจริงอาการนี้มันเป็นคนเดียวป่ะหรือว่ายังไง
เออ
ไม่เริ่มอยากรู้แล้วเนี่ยส่วนตัว
เออ
มันมันเป็นอาการของลูกคนเดียวค่ะพี่มันจะเป็นอย่าง
เออ
อ๋อ
นี้แหละเออ
อ่าแล้วพี่เล็กก็เข้าใจไหมพี่เล็กก็เข้าใจไหมกับสิ่งที่เราแสดงอยู่อะ
หมอตามบ้างไหมโบช่วงนี้ หมอตามไหม
ฮะเขาเข้าใจไหมก็เข้าใจหมอตามไหมก็มีบ้าง
เออ เออ แล้วอะไรเขาอึ้งไหมกับการที่เราบอกหึงอาหารนะโบเมลดาหึงอาหารนะ
หนูว่าเขาชินนะ เพราะว่าเป็นบ่อย
แต่เขากอดปลอบใจเราแน่นเลยเนาะ
เออ
อืมมันเป็นคอนเทนต์
เออ
เออ มันก็ต้องแซงว่ารักกันหน่อยดิ
เออ
แสดงว่ารัก
ไม่ไม่คอนเทนต์หรือว่าจริงๆเราต้องการอยู่แล้วเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางผลลัพธ์มันเป็นยังไงเราก็เลยทำเป็นแกล้งเออหึงอาหงอาหารสักหน่อยวันดีคืนดีเดี๋ยวก็หึงรถหึงกล้อง
เออ อย่ามาจีเนียดมากได้ปะ
<laughs> ใช้ข้ามไปเลยฉันดักคอนเทนต์ไว้ก่อน
เออเออ
เออ มันก็ มันก็เป็นผลพลอยได้
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้โบบอกว่าเขาไม่ค่อยชมเราสวยน่ารักแต่ส่วนมากเขาก็เห็นพูดนะว่าหนูน่ารักหนูสวย
เออ เออ
เขาจะพูดออกสื่อค่ะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันจะ
เออ
ไม่พูด
ไม่ไม่สักเท่าไหร่ คือเหมือนมองแล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็จากไป
อ้าว
อืม
เราอยากให้เขาพูดต่อหน้าเหรอว่า
ใช่พี่พูดบ้างเหอะ
อ้าวการพูดออกสื่อเขาก็ดูเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะ
โห สื่ออะก็เข้าใจอยู่ เพราะมันก็ต้องพูดให้ถูกต้อง มันก็ต้องแบบชมแหละ
เออ
เขาจะมาบอกไอ้โบอุ้ยขี้เหร่ไม่ได
เอ้อ
เขาพูดกันไม่ได้ เขาก็ต้องบอกน้องสวยครับ
เออ
น้องอะไรอย่างงี้ครับ
แต่เขาดู
เออ
เออ
อินกับความรักมากเลยนะดูแบบโอ้ผู้ชายข้างรักอะไร
อ่ะก็ได้
แต่
ใน
เออ
อยู่กับเราไม่ดู
ในตามสื่อตามสื่อก็น่ารัก
อ๋อก็คือฝากบอกตรงนี้ไปว่าอยากให้พูดต่อหน้าบ้าง
เออลองพูดดูดิลองพูดดู
อ่
เออ
ดิ
ไม่แล้ว
า
moment เวลาเขาอยู่กับเราเขาไม่มี moment ถ้าสมมติเขาอาจจะไม่ชมเขาอาจจะมี moment อย่างอื่นให้เราหรือเปล่า
โหคิดนานไม่มีหรอก
ห้าสี่สาม
ดูคิดนานมาก
ก็ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ถามหนูจะเป็นคนถามมากกว่าวันนี้โบสวยไหมอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
อยากให้พูด
มันก็มีแค่มันก็
เล็กก็ตอบว่า
มันก็มีแค่ใช่กับไม่
สวยวันนี้สวยไม่มีคำว่าไม่ค่ะพี่มีคำว่าสวย
เออ เออ
เออไม่รับความเห็นต่างเนาะ
เท่านั้น ใช่ค่ะไม่รับไม่รับไม่รับ
ในประโยคคำถามไม่ต้องการคำตอบ
no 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 no
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเอาไปดิ
เออเอาดิประเด็น
อ๋อ
ช่อดอกไม้อ่ะงาน
อะไรเมื่อกี้
ได้ได้สุดได้รับดอกไม้
แต่งอ่ะ
ค่ะ
งานไอ้ที่ที่งานแต่งอีกแล้ว
เออ
ออกงานแต่งของเพื่อนค่ะที่ตราดใช่ก็
ที่ตราด อืม
ตลาด
ตราดตราดตราด
จังหวัดตราด
ตาดตาด
ไปแต่งไหนที่ไหนป่ะ ตลาด
อ่ะไป
ตลาด
ตราด
อืม
<laughs> ไปแต่งที่ตราดก็จริงๆอะโบไม่ได้เป็นคนรับดอกไม้ได้นะแต่เป็นเพื่อนนะรับได้แล้วก็ส่งต่อเพราะคนที่รับได้อะคือแต่งงานแล้ว
เออ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเขาก็เลยโยนให้เรา
เออว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผนเราไม่ได้อยากได้ช่อดอกไม้อยากได้ทอง
โอ้ยมีทองด้วยเหรอ
เอาเอาเอา มีดูมูลค่ากว่า
รางวัลที่ละ มีทองแล้วพอเราอะไรเสร็จแล้วเอ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วแบ่งกันนะเว้ยแบ่งกันแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งราคาเราหลังจากนั้นก็เจอหน้ากันแล้วก็บอกเอ้ย
เออ
ทองมันเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
เออ
โอ้โห
บอกเลยไม่ได้หน้าเลือดเลย
เออ
ก็ดูราคาอืม แบ่งคนละห้าร้อย
อ๋อแบบเขาแจก
แจกเป็น feel แจกเป็น feel
เออ
ศูนย์จุดหกกรัมอ่ะ
เออเออ
ก็แซวเพื่อนก็แซวเพื่อนบอกว่าโหเราก็ตั้งใจเลยคนละหมื่นคนละห้าพันปะเนี่ย
เออ
เออ
คุ้มค่าซองแล้วเนอะ
ห้าร้อย ค่าสองคุ้ม
ห้าร้อยบาท รู้สึกไงว่าพอคนมาได้ดอกไม้บอกว่าเราเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
เนาะต้องเตรียมแต่งละ
เออนี่แหละ
เราเชื่อตรงนี้ยังไงบ้าง
เป็นไปไม่ได้
เพราะว่า
เป็นไปไม่ได้ยังยี่สิบเจ็ดอยู่เลยขอสักสามสิบก่อนได้ไหม
อ๋อ
อ้าวแต่พวกเกตบอยเขาบอกว่าคู่เราก็น่าจะเป็นคู่ต่อไปนะ
ใครบอกนะ
บอยพี่บอย
เกตจี
พี่บอย
พี่เกดพี่บอยเขาบอกว่าพูดอเล็กไปก่อนเลย
เพอเจอร์
พูดอะไรไม่มีแก่นสารเนาะ
โอ้ โห
อย่าให้เห็นนะ
อย่าให้เห็นว่าแต่งก่อนนะ
หมายถึงอย่าให้เห็นเธอคุกเขาคุกเข่า
อ่ะ
เออ
นะ
แสดงว่ามีคุยไว้แล้วว่าสามสิบแต่งแน่
เอาไปเลยค่ะ คุยค่ะต้องคุยให้ชัดเจน
เออสามสิบเท่าไหร่จะถามไหม
เออ
แต่คนก่อนก็คุยเหมือนกัน
ไม่ต้องเล่า
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องเล่าเอาตรงนี้
อ๋อเอา
เอาตรง
เออ
ปัจจุบัน
นี้
เอาคนปัจจุบันดิ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะล้อเล่นขำค่ะ
อ่ะหยอกยิ่งหยอกยิ่ง
เออ เอาคนปัจจุบันเนี่ยยังไงคุยว่า
มันต้องคุยให้ชัดเจนไงว่าวัยที่เราสมควรจะแต่งงาน
เออ
<laughs> เมื่อหมดอ่อนวัยที่เราสมควรจะแต่งงานมันควรจะเป็นเลขสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออมันถึงจะเหมาะมาควร
เราไม่ระบุหรอเหมือนเวลาเวลาเขาเราไปขอพงขอพรอะไรพวกเนี้ยเวลาเขาต้องระบุให้ชัดเจนสามสิบเท่าไหร่ไม่ใช่โผล่มาสามเก้าโบ
โอ้โห ไม่ต้องใช้งานแล้วมั้งตอนนั้น ไม่ต้องมีอะไรละ
ก็คือสามสิบเป็นต้นไปนี่คือหนูพร้อม
สามสิบก็ควรแล้วแหละโอ้ควรจะแต่งได้แล้ว
เออ แล้วเคยถามความพร้อมมาเล็กไหมเขาพร้อมไหม
ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะคะจริงๆ
อ่ะพูดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะณณตอนนี้ก็พี่เล็กก็เอ่อน่าจะพร้อมพอสมควรแล้วค่ะ
เออ
ด้วยได้จากคำที่เขาพูดกับพี่ๆอะไรเงี้ยเขาบอกเขาอยากแต่งอะไรเงี้ยแต่แต่เขาไม่ได้พูดให้ชัดเจนว่าอยากแต่งกับใคร
เออ นี่อยากมีลูก ไม่ระบุอีกแล้ว
ยังไม่ระบุยัง
อีกแยะ
เออเออ
ไม่ระบุให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเราอ่ะไม่ไม่ว่ายังไงก็ตามวินาทีหนึ่งมันก็เปลี่ยน
เออ นี
อ่ะอ่ะ
่
อืม
ถ้าก่อนเลขสามเราโอเคไหม
ตอนเลขสามก็ขอเล่นๆก่อนก็ได้แบบ
ขอไว้ก่อนได้
สวมเล่นก็ได้เออ
เออ
แล้วมันมีมี
ดูเราพร้อมยิ่งกว่าเขาอีก
เคยไอ้นี่ไหมคุยตรงกันไหมเรื่องมีลูกเพราะเห็นเล็กบอกว่าเล็กบอกว่าเล็กอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัว
คุยกัน อืมฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากมีค่ะ อืม ก็กลัวถ้าแบบอายุมากเกินไปกลัวว่าจะมีลูกยากเหมือนกัน เพราะสมัยนี้แบบอาหารการกินอะไรมันทำให้มีลูกยากกันหมดเลย
เออ เนาะ
อากาศอากเกิดอะไรเงี้ยอืมเกี่ยวไหมวะ
เออเออ เกี่ยว
เกี่ยวใช่
บางทีสตรงสติอะไรมันก็ทำให้เราไม่ค่อยมีลูกด้วย
ไปไปฝากไว้ก่อนไหมไปฝากไข่ฝากไข่ไว้ก่อนไหมลูก
ใช่ ฝากไข่
เออ
เอ้ยไม่ให้ฝากไข่เออถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อเล็กฝาก
ถูกแล้วเออ
เออ
โบฝากไข่
โบ หนูไง
ยี่สิบกว่าฝากทำไมเราก็ยังไม่ฝาก
ฝากต้องฝากตอนนี้จะแข็งแรง
มาแต่เออแต่คนแต่คนฝากสักยี่สิบห้าก็เยอะ
หรอ
ใช่
อืม
ใช่เพื่อ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้หมดแล้ว
อืม
แต่ว่าแอบกังวลเรื่องเวลาที่เขาฝากกันเขาจะต้องมีจิ้มเข็มใช่ไหม
อ่าทำจิ้มเข็ม
อืม
แล้วอาจจะบางคนไข่เยอะก็คือบวม
บวมนิดนึง อืม
อ๋อ
อืม
คุณพี่ฝากหรือยังไข่
ไม่ไม่ อันนี้ก็อันนี้
เขามีอยู่แล้วติดตัว
อันนี้ก็โดนจิ้มเหมือนกันอันนี้ก็โดนเข็มจิ้มเหมือนกัน
เรียกว่าไม่ต้องฝากเรียกว่ามีติดตัว
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ทำไมขนาดไม่รู้ยังศึกษามาขนาดนี้
ศึกษาเพราะว่าคนรอบตัวไปฝากไข่เยอะมาก
อ๋อ
อ๋อ
เอ่อที่ไหนสนใจก็บอกได้นะคะ
ก็ได้
อ๋อ
ขายงานอีกแล้ว
อีกแยะ
เออ
ใช่รับรีวิวหรือฉ่ำๆอยากมีแหละอยากชอบชอบเล่นกับเด็กค่ะแต่เด็กที่เป็นเด็กไม่ใช่
ก็คืออยากมีลูกเหมือนกัน
เด็กที่เกินเด็ก
เออเออ
เออมันเคยเห็น
อ่าอ่า
ยังไงวะเด็กที่เป็นเด็ก
เคยเห็นเด็กเกินเด็กไหม
อ่าเข้าใจ
อ่าอ่า
มันจะแบบโอ้โหอายุเท่าไหร่วะเนี่ยสามขวบแต่ไปสิบแล้วอะไรเงี้ยชอบเด็กที่ยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้
อ่า
อ่าอ่า
ย
เด็ก
เออเด็ก feel
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดไม่ต้องลง detail จ้าแค่
เออไม่ดีไม่ดีโอเค
ใช่ feel เด็ก
เด็กพอ
เด็กอ่ะ
เอ
เปรตอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะ
เออเด็กพอ
โอเค
อ
เด็กพอเออ
ใช่เด็กเปรตไม่ชอบ
เออ
โอเค
ค่ะ
แรงพือละโอเค
เออ ไปเรื่อยไปเปื่อยสุดๆ
ถาม